ผมกับ Speaker Man เข้าไปในเขาวงกตที่เต็มไปด้วย Skibidi Toilet เพื่อเข้าไปช่วยเพื่อนของเขาก็คือ ที วี Man ผมจะช่วยสำเร็จและออกจากเขาวงกตได้หรือไม่ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เฮ้ย หิวข้าวจังเลยฮัลโหลครับ อยากกินเบอร์เกอร์ครับ
เบอร์เบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมไม่รู้จะกินอะไรแล้วครับ
อ่ารับ
ช่วงนี้คือผมก็กินแต่เบอร์เกอร์หมู แล้วก็หมูแล้วก็เบอร์เกอร์ มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
อ๋อ ก็เอาเป็นชีสเบอร์เกอร์ไหมครับ
อ่าเบอร์เกอร์เหมือนกันอ่าได้ครับชีสเบอร์เกอร์ครับ
อ่าโอเคโอเคครับงั้นรอสักครู่นะครับ
อ่า นั่งตรงนี้เลยแล้วกัน
เอาน้ำอะไรไหมครับ
เอาน้ำโค้กครับ
ได้เลยครับนี่ครับได้แล้วครับเดี๋ยวผมเอาไว้ให้นะ
ได้แล้วเหรอโอ้ ขอบคุณครับ
นี่ครับ
เอาเอาโค้กมาให้ผมก็ได้ครับ
แล้วก็นี่
เฮ้ย
โอเคทานทานให้อร่อยนะครับ
ครับ เฮ้ย อะไรอะ Speaker Man ทำอะไรตรงนั้น เฮ้ย Speaker Man เฮ้ย ไปไหนแล้วอะฮะ เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย คุณ คุณเห็นปะ
หืม
หน้า
อ่ะเห็นเลยเหรอครับ
หน้า
อ่ะฮะไหนอ่ะ
Speaker Man ครับ อยู่ข้างหน้านั่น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 น่ะ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย มาทำอะไรตรงนั้นอะเอาแบบผมไม่สนใจแล้วกัน ผมกินต่อ
อ่ะอ่าครับ
งั้นผมแบบนั่งเล่นตรงนี้สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ เศร้าเหรอ เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเออ นี่คุณ คุณ
ครับ
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ดูดิ
โอ้ผมโอ้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะผมก็มีหน้าที่แค่ขายของ
อ่ะคุณอ่ะคุณครับอ่ะ จ่ายตังค์ครับ เท่าไหร่ครับ
อ่าร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบนะครับ เอาไปสองร้อยครับ ไม่ต้องทอนนะครับ
เออเออขอบคุณครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
โอ้ย ผมนั่งตรงนี้มาครึ่งชั่วโมงอะผมเห็นมันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย Speaker Man นายเป็นอะไร
เออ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 นี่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 
เฮ้ย นายเป็นบ้าเลยเนี่ย
เออนายเป็นใครเนี่ย
อ๋อผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ แต่ผมกินข้าวอยู่ ผมกินข้าวตรงนั้นครึ่งชั่วโมง ผมก็เห็นคุณทุบตุ้นปัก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 ตั้งนานแล้วคุณเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
เออเพื่อนผมไอ้ทีวีแมนมันโดนสไอ้พวก Skibidi จับไป
ที วี Man โดนจับไป
ใช่
ที่ไหนครับ
ในเขาวงกตเนี่ยผมไม่รู้ทางเข้า
ฮะ แน่ๆนะ
ใช่
เขาวงกตเพื่อนคุณถูก Skibidi จับตัวไป อยู่ในเขาวงกตก็คือ ที วี Man
ใช่แล้ว
แล้วคุณอยากช่วยเพื่อนคุณก็เดินวนไปเดินวนมาคุณหาทางเข้าไม่เจอ
ใช่ผมหาทางเข้าไม่เจอ
เออแล้วคุณไม่เห็นหรอเนี่ย อะไรเนี่ยนี่ทางเข้าปะเนี่ย เนี่ย คุณเห็นไหมเนี่ย
ไอ้
มันเป็นอีกอย่างเงี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีด้วยเหรอผมไม่ทันสังเกต
เนี่ย คุณลองเปิดดู เปิดยังไงครับเนี่ย
เอ้ยผมแป๊บนะผมขอยกก่อนหนึ่งหนึ่งสองอืม
คุณ มันอันใหญ่อุ้ย โอ้ คุณแข็งแรงมาก นี่ไง ข้างในเป็นเขาวงกตหรอคุณ
แล้ว
ไหน
น่าใช่แหละ
คุณต้องตามหาเพื่อนใช่ไหมใน
แล้วมันไปทางไหน
ที วี Man ไหนไหน โอ้โห
ใช่
ทาง
คุณจะช่วยผมเหรอ
อ่า เดี๋ยวผมช่วยเอง
โอเค
คุณแล้วคุณจะเดินผ่านได้ไหมนะคุณตัวใหญ่เบ้อเริ่มมา
ผมต้องค่อยๆเดินแหละ
โอ้โหคุณแล้วไม่เป็นเขาวงกตผมต้องไปทางไหนเนี่ย
ค่อยๆไป คือชีส
เอา เฮ้ยทางไหนเนี่ย
คือ
คุณ
ไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้เดินอยู่
คุณ เฮ้ยคุณโถส้วมคุณโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรเฮ้ยคุณลบลบลบมานี่
คุณช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยโอ้ย
ตายตายแล้วครับตายแล้วครับใจเย็น
โอ้ย โอ้ยขอบคุณมากครับโอ้โหคุณก็สู้ได้แต่คุณร้องไห้กับที่หาทางเข้าไม่เจอ
ใช่ผมหาทางเข้าไม่เจอ
อ่ะเราไปกันต่อเถอะครับเฮ้ยผมว่าที่นี่มันเป็นเขาวงกตใช่ไหมครับมันต้องมีพวกโถส้วมด้วยดิ
ทางไหนต่อ
Skibidi Toilet เมื่อกี้
หาทางไม่เจอ
โอ้โห อุ้ย
ทางแคบเกิน
คุณ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
โอ้ย
โอ้โหมีกับดักด้วยอือหือ ผมว่าคุณไม่น่าเป็นอะไรอ่ะแต่ผมเนี่ยเป็น
ผมไม่เป็นแต่แต่แต่มันที่มันแคบมากตอนนี้
อึ๊บ อยู่ไหนมานี่เร็ว
อยู่นี่ที่มันแคบอะคุณขยับตัวยากมาก
โอ้ยเจ็บมันไปทางไหนอ่ะ เขาวงกตอะไรเนี่ยคุณ
คุณไปทางไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย
อย่าหลงกับผมคุณแล้วจะออกได้ไหมเนี่ยผมเดินตรงอีกแล้วเอาตัน
ไหน ทางไหน ทางแคบๆจัง
ต้องทนหน่อยนะทางตันครับทางตันไม่ใช่ทางนี้ผมว่าทางนี้แหละ
ทางไหนกันแน่ครับคุณ
ผมเดินมั่วแล้ว คุณหลง
เราหลง
เอาเอาเอา
ไปทางไหนอ่ะ
เอา เอาแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยเพื่อนคุณอยู่ในไหนนะ
เอา เอาเอาอ้อมเอาอ้อม
ไม่เพื่อนคุณอยู่ในนี้จริงปะเนี่ยเอ้าคุณ
อ้อมมัวเลย ก็ผมเห็นมันโดนจับมาอย่างเนี้ย
อันนี้อันนี้นี่นี่ทางนี้
คุณอยู่ไหนเนี่ยผมหลง
นี่ไปไหนข้างหลัง โอ้ย
อ๋อผมตัวใหญ่ผมมองไม่เห็น
เฮ้ยไอโถส้วม Skibidi Toilet คุณ
ไหน
อยู่นั่น
อุ้ย
อันนี้เหมือนจะเป็นเขาวงกตครับเขาวงกต
เอาก็กระจก
สีดำอ่ะโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นน่ะมันมีครับอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
โอ้ยลื่น
ทางนี้ไปเนี่ยทางไหน
อืม ทางไหนครับคุณโอ้ยโอ้ยลื่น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 
ไหนเนี่ย อ้าวอ้าว ไม่ใช่ทางนี้เฮ้ยใช่ปะเนี่ยไม่ใช่
อ้าว
ผมจะรู้ทางปะเนี่ย
อ้าวทางไหนอะคุณ ไป
แล้ว ที วี แมนคุณโดนจับไปได้ไงอ่ะเพื่อนคุณอ่ะ
มันมันมากันหลายตัวครับผมก็เลยโดนลุม
อ๋อเฮ้ย
มาเยอะ
ผมได้ยินเสียงเนี่ยทางนี้ปะ
ทางไหน
อ่ะนี่เร็ว
อ้าวผมผมเจอแล้ว
ทางนี้อ้าว
ผมเจอแล้วทางนี้
อ้าวโอเคครับมาคุณมาอยู่ข้างหน้า
ทางนี้ ไหน ผมยิงก่อนอืม
เอ้ย คุณ
ตายแล้ว
โอ้โคตรโหด
ไม่อยู่แล้ว
โอเคเราไปกันต่อนะครับไปโอ้
โอ้ โอ้ดีตอนนี้ทางปกติแล้วเดินได้ปกติ
มันไปทางไหนต่อเนี่ยคุณ ดับไฟก่อน
ไม่รู้
เร็วอันนี้คือคุณเดิน <laughs> เดินได้ปกติแล้วเนาะไม่แคบไปเนาะ
ตัวใหญ่ ได้ปกติแล้ว
มาครับเราจะผ่านเขาวงกตนี้เพื่อไปช่วยเพื่อนคุณทีวีแมนใช่ไหม
ใครสร้างเขาตัวไหนมาสร้างของกด
คุณพังได้ไหมเนี่ยคุณตัวใหญ่มากอ่ะคุณคุณสามารถทำให้กำแพงพังได้ไหม
มันมันก็ใหญ่เกินนะคุณ
โอ้ย คุณเอาใยแมงมุมออกไม่ได้หรอ
ได้
โอ้ยทางตัน
มันมันจะเสียโอ้
มันไม่ใช่ทางนี้
อ่าผมเอาออกเลยอืม
มันทางไหนวะไม่ใช่
ทางนี้เหรอคุณ
จะได้ออกไหมเนี่ยคุณคุณช่วยทุบใยแมงมุมหน่อยอ่ะ
โอ้ยใหญ่มุมเยอะ นี่
ผมว่าน่าจะทางนี้อ่านี่ไง
เฮ้ย
มันเป็นเหล็กอ่ะ
ฮัลโหลมีใครอยู่เปล่า
เฮ้ยตรงนี้มีประตูเฮ้ยตรงนี้ประตูเหล็ก
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
Speaker Man
เฮ้ย ตรงนั้น
ช่วยด้วย
เสียงใคร คุณ
ทีวีแมน
ช่วยด้วย Speaker Man มาช่วยฉันแล้ว
เฮ้ย ทีวีแมน
เฮ้ยยูยูโอเคเปล่ายู
ไอไอโอเคมากเลยช่วยช่วยต่อไปหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เย้
เฮ้ย
เออนี่ไอคนนี้ใครอ่ะ
อ่าใครไม่รู้อะเจอเขาบอกจะมาช่วยอะ
อ่ะเดี๋ยวผมผมมาช่วยคุณไง
อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลย
เพื่อนคุณโง่มากเลยนะเพื่อนคุณหาทางเข้าเขาวงกตไม่เจอ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหอันนี้ก็เกินไปหรือเปล่าเขาเขาตัวสูงกว่าคุณสองเท่าเลยนะถ้าเขาตบทีเดียวคุณปิวเลยนะ
นะ
เอ้ยแล้วคุณโดนจับมาได้ไงเนี่ยโอ้แล้วกระดูกเลยเต็มเลยเราไปทางไหนต่อเรารีบออกจากเขาวงกตกันเถอะเราช่วยเพื่อนคุณได้เลยเนี่ย
เออมันมี
เราออกทางเดิม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมจำได้ว่ามันมี
นี่เหรอ
Skibidi Toilet ตัวหนึ่งมันเก็บกุญแจไว้ในนี้
อ่ะ
เราต้องใช้เปิดเพื่อไปทางต่อไปถ้าเราจะออก
เฮ้ย
เราไม่ออกกลับไปทาง
จากที่นี่
คุณก็รู้นี่ไหน
เก่าอะ
อ่าพวกคุณไม่อยากจะไปล้างแค้นเหรอ
ไปก็ได้
เออ ไป
ฆ่า Skibidi Toilet ครับโอ้ยทางแคบนะคุณ
โอ้ ทางแคบยังไง
คุณ Speaker มาแล้วคุณพอรู้ทางไหมเนี่ยคุณทีวีแมน
เออ
อ๋อผมก็ไม่รู้หรอกแค่ผมเห็นเขาเดินมาทางเนี้ยตอนเขาทิ้งผมมาจากนั้นผมก็ไม่เห็นละ
อ่าเราต้องมั่วเอาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเราแยกกันเดินดีไหมครับจะหลงไหม
แต่ทางมันทางมันแคบตอนเนี้ย
อ่าผมเดินมั่วเอาใช่ปะเนี่ย เฮ้ย
ทีวีแมนหาย
แปลกๆเฮ้ยเอาทุกคนทุกคนอยู่ไหน
อยู่ อยู่ไหน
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 อ้าว ชิบหาย
<laughs>
เอ้าผมหลงเฮ้ยทุกคนครับเจอกันที่เดิมทุกคนเจอกันที่เดิม
คุณอยู่ไหน
ที่เดิม
ทุกคน
ที่เดิมมันคือที่เดิมมันคือตรงไหนอะ
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหลงแบบจริงจัง
แต่ที่เดิมมันคือตรงไหนอะคุณ
อ๋อโอเคผมเจอคุณทีวีแมนแล้วเฮ้ยคุณไปหาตามหาเพื่อนคุณก่อน
อ้าว อ่าโอเคโอเค
คุณ Speaker Man ได้ยินผมไหมคุณอยู่เฉยๆก่อนนะ
ที่เดิมมันคือตรงที่เดิมมันคือตรงไหนอ้าวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบ
อ่ะนี่ไงโอเค
อุ้ยตกใจ
ๆเฮ้ย
ไปไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
เอาทีวีแมนนำเลย
ผมว่ามันมาทางนี้ได้ครับผมเดินมาทางนี้ลึกอยู่ใช่ปะเนี่ย
อ้าวคุณหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เอ้า โอ้ย
อยู่ไหน
อยู่ที่เดิมไหมคุณนี่
อ้าว
ยังอยู่นี่คุณคุณไปไหนคุณไปไหน
อ้าวอ้าว
อยู่นี่เฮ้ยคุณเดินกันดีๆได้ไหมเนี่ยเอ้า
หาย ที่มันแคบๆอะเอาหายไปไหนเรา
เออ
อ้าว
โอ้ย Speaker Man คุณอยู่ไหนเนี่ย
ที่มันยังเห็นอยู่เลย อันนี้ไงเจอแล้ว
เออ
อุ้ย
เดี๋ยวไปกันเถอะผมจะได้ออกไปเนี่ยเขาทางนี้
ทางนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าผมเดินมาผมว่าน่าจะใช่นะเป็นทางอย่างนี้แต่ว่า
เราดูกำแพงไว้ดีกำแพงข้างข้างข้างนอก
เอ้ย
เนี่ย
มันไม่เหมือนกับกำแพงข้างในอ่ะ
จริงด้วยในฉลาดมากเลย
เนี่ย
ใช่แหละ
อ่ะ นี่ไง โอ้โหแล้วทางคุณเอ้ยมันเป็นทางตรงอย่างเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ทางตรงลองเดินตรงไปสิ
ลองสำรวจดูมันดูเหมือนเป็นเสาอะไรสักอย่างรอบๆห้องเลยอะ
เฮ้ยคุณผมเจอ Skibidi คุณ
ไหน
โอ้ยโอ้ยสองคนสองตัว
เอ้ย เอ้ย ผู้จัดการเอง
อ่ะฆ่ามันฆ่ามัน
ปิ้ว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 
อืม
ตายยังตายยัง
ตาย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 
มันอยู่ไหน
สุดฉันหมด ตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่โอ้ยคุณช่วยผมหน่อย
เฮ้ยคุณหลบคุณหลบ
คุณช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ตายไปสักทีสิตายสักที
โอ้ย คือ ทีวีแมนไปไหนแล้วเนี่ย
คุณจัดการเร็วคุณ
ยิงมันอยู่ไป
เฮ้ยมันหนี
อุ้ยมันหนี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 
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
หนีมันหนี
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
เฮ้ยลอง
เอ้ยเอ้ยใคร
เอ้ยขอโทษขอโทษ
ตามไปครับ
ยิงใครยิง
ขอโทษขอโทษ
คุณครับลองตามมันมันไปดูเผื่อเผื่อไปทางออก
ดับไฟดับไฟดับไฟ
มันหายไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
หายไปไหนเนี่ยมันหายไปไหนเนี่ย
ไหนไหนมันต้องอ้าว
เอากลับมาที่เดิม
เอ้า มันมันอ้อมไปทางไหนอะ
ผมว่าน่าจะไปทางนี้นะครับโอเค
โอ้โห
เราต้องออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้นะไม่งั้นผมผมอดกลับบ้านนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอามาก่อนคุณออกมาก่อนอย่าไปเหยียบตรงนั้นยืนบนหนามได้แต่
เฮ้ย อ๋อยืนบนหนามได้โอเคครับ
เหมือนจะยืนบนหนาม ใช่มันเป็นทางตรงอ่ะ
ฮึบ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 
เราลองไปดูไหม อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 นิดนึงเจ็บนิดนึงคัน
โอ้ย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 
อ่ะ
คัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันไปทางไหนต่อครับเนี่ยใครรู้ทางบ้างมันเขาวงกตอย่างเงี้ยเอ้าแล้ว
เออเรา
Speaker Man หลง
ผมหลงผมหลงอีกแล้ว
กลับมาที่เดิม
เอาไปว่า
ที่เดิมมาทางไหนเนี่ย
เอาเอาไปว่าไว้เจอกันตอนทางออกครับ
อ้าว
โอ้ยแล้วเพื่อนคุณหายอ่ะโอ้ย
โอ้ เออเดี๋ยวเขาก็น่าจะมาเองได้แหละเขาเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว
ทางไหนเนี่ยคุณอยู่ไหน
ผมผมผมแยกมาอีกทางนะคุณผมแยกมา
คุณทีวีแมนคุณอย่าแย่สิมันเขาวงกตผมหลง
เอาเอ้ยผมเจอคุณแล้วมันเชื่อมกันทางมันเชื่อมกัน
อยู่นี่ มันไปทางไหนทางนี้ไม่มีครับ
งั้นก็ต้องต้องทางนี้แหละ
อ่าแล้ว Speaker Man เขาจะกลับมาไหมครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวเขากลับมาแหละเขาไม่หลงทางหรอก
โอ้ ทำไมเขาวงกตมันกว้างจังอะอ้อยเตดคุณทุบให้หน่อยอ้อย
ทุบไม่ได้
แล้วทีวีเอ้ย Speaker Man เขายังทุบได้เลย
อ๋อก็นะเขาตัวใหญ่เขาแรงเยอะอันนี้มันเหนียวมากนะคุณ
อ่ะทางไหนเอกผมว่าตันแน่เลยว่ะเดินตรงมาอย่างเงี้ยตันแน่เลย
เราต้องมีความหวังสิตรงนั้นมีอะไรไหม
ผมว่าเริ่มไร้ความหวังแล้วครับแป๊บหนึ่งแปลกๆผมเดินมั่วผมเดินตรงอย่างเงี้ยเลยอ่ะตัน Speaker Man ได้ยินไหมฮัลโหล
อะไรอะไร
โอ้ย
ผมอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้
โอ้ย
คุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ยผม
อยู่ในเขาวงกต
ผมอยู่ในเขาวงกตครับ
เฮ้ยแล้วกลับมาที่เดิมคุณ
ฮะ
กลับไปกลับไปกลับไป
ผมท้อแล้วอ่ะ คุณแบบ
เอ้ยผมว่ามันมีทางแยกอื่นอีกเราลองมาดูก่อนไหมเผื่อมันจะพาเราไปเส้นชัย
คุณ ไหนไหนทางไหนอ่ะ
แต่ย้อนไปไกลอยู่นะเพราะเราเดินมาลึกมากเลย
โอ้โห มันจะเจอไหมในชาตินี้คุณครับรอผมด้วยเดี๋ยวมันหลงเอ้า
เอ้ย
สวัสดี
โอ้ยคุณ
โอ้คุณอยู่นี่เองเหรอเนี่ย
โอ้
ใช่
ผมเจอลานอะไรไม่รู้ตรงนู้นน่ะ
ทางนี้ตัน ทางนี้ทางนี้กลับเอ้ยอะไรอ่ะไหนไหน
ไหน
ทาง
ไหนไหน
ทางนี้ทันตันไหมคุณ
ฮะ ตัน
ทางทางนี้มันตันไหม
ผมว่า
อีกฝั่งหนึ่งมันกลับไปอีก
ตันแหละ
เฮ้ย
ฝั่งหนึ่งมันกลับไปที่เดิม
มันไปทางตรงครับผมว่า เฮ้ยแล้วผมวิ่งมาตั้งไกลฮะ
คุณ คุณเร็ว
โอ้ยคน
เฮ้ย
เออ อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมจะตาย
กีบิดิโทยเลต
โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
อย่าเดี๋ยวผมตาย
บังผม
โอ้ยผมเกือบตาย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
กระหน่ำยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำ
ตายยัง
ซัมเมอร์เซล
ตายโอ้ย อ่ะอ่ะ
ต้องใช้อาวุธลับละลำแสงพิฆาตดวงตา
อ่ะโอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหคุณผมก็เกือบตายผมคุณเอาปืนยิงผมอ่ะ
ทางนี้ปะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แสงพิฆาตดวงต
อ๋อ
เฮ้ยเฮีย
า
โอ้ยโอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เออ มันถึงจังอ่ะ
ตายยังตายยัง
ยังไม่ตายเอ้ยเอ้ยอย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่ายิงผม
มันมันหนีไปแล้วมันหนีไปไหน มันหนีไปไหนไม่รู้แล้ว
โอ้ย
อยู่แถวนี้เอ้ย
คุณครับมีปืนอะไรให้ผมไหมอ่ะผมไม่มีอาวุธอะไรเลยคุณ
มันหายไปแล้ว
ที วี Man คุณมีปืนให้ผมไหมอาวุธอะไรก็ได้ครับ
อ่าอันนี้ไปแล้วกัน
อันนี้เหรอโอ้ยขอบคุณครับไม่มีกระสุนเหรอ
ใช่ เอาไป
ผมจะได้สู้อะไรกับเขาสักทีหาทางออกเถอะ โอ้ย
ทางไหนอะคุณ
ผมก็ไม่รู้ดิเนี่ยผมเดินมั่วอย่างเดียวมั่วทรงอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
รอด้วยทีวีแมนหายทีวีแมน
หลง เฮ้ยเราจะมีสักวันที่เราไม่หลงไหมครับ
คุณกลับไปทางเมื่อกี้ไหม
เอากลับทางเมื่อกี้เมื่อกี้มันตันนะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เรายังไม่เมื่อกี้มันมีทางที่เรายังไม่ได้ไปอะแต่ทีวีทีวีแมนหายไปไหนแล้ว
ไหน ไหนครับทางไหน เอาคุณนำเลย
เนี่ยทางนี้เรายังไม่ได้ไปเลย
ทางไหนครับ
ตรงนี้
คุณจำทางได้ด้วยหรอมันก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันเป็นอีเหมือนกัน
จำได้ จำได้อุ้ยไปทางซ้ายดีกว่าอ่ะเขาบอกขวาลายซ้ายดีใช่ไหม
ไม่ อันไหนอีกเนี่ย
ไหนทางไหน
ตันครับตันตันทางนี้ปะเนี่ย
ไปทางนี้ล่ะโอ้โหใยแมงมุมไม่น่าใช่ครับ
คุณทุบให้หน่อยคุณทุบให้หน่อยคุณทุบได้ไหมอ่ะ
ไหน
เหมือนผมรู้อนาคตว่าผมจะกลับไปจุดเริ่มต้นผมว่าใช่
ไหนทางใยแมงมุมผม
เดี๋ยว
โอ้โหมีเราว่ะ
เฮ้ย โอ๊ย มันกลับมาที่เดิมโอ้
อุ้ย
คุณ ที วี Man หาเจอแล้วมั้งทางอ่ะ
ไหนทีวีแมนตะโกนหน่อยอยู่ไหนเร็วคุณหาทางออก
ผมก็ไม่รู้ทางไงเอาไว้มันตันอีกแล้วเนี่ย
ทำไมมันจีจะทางอะไรแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย ที วี Man คุณ
เฮ้ย
คุณ ที วี แมน
หลับยังเนี่ยหลับยังเนี่ย
เออเออหลับใน
โอ้ยคุณมาทำอะไรตรงนี้
ก็
คุณหาทางออกเจอยัง
ถามว่าเจอแล้วมันก็เจอสักพักแล้วแหละผมก็เลยหลับเนี่ยก็นี่ไง
นี่เหรอเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไร
Skibidi
อ๋อตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทำไมตัวใหญ่จังไอ้ไอ้ Skibidi
โหตัวยังใหญ่เลยยิงอยู่แล้วกัน
ยิงขามาให้โต
อืม
วัวขามันโชยตัวใหญ่ครับ
โอ้ยโอ้ย
ยิงฐานมันยิงฐานมัน
คุณเอาคุณเอาโล่นี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลง
ครับครับ
ในที่สุดพวกแกก็มา รอมาตั้งนาน
รอทำไมตายไปเถอะ
เฮ้ย ช่วยผมด้วย อืมโอ้ยมันรุมผมโอ้
ไป
ถ้าไม่ติดว่าตัวใหญ่แกตายไปนานแล้ว
ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่
ย่ากระหน่ำยิง
ฆ่ามันครับฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ลำแสงหรือค่าดวงตา
แน่จริงแกก็มาสิมาสิไอ้โถส้วม นี่
อย่ามารุมกันอย่ามารุมกัน
ไปตายไป
สามคนจะเอาอะไรไปสู้ได้หึ
ไปตาย
มาทีละคนดีกว่าไหมทีละคนดีกว่าไหม
ตายสักที
ที่
ฮ่าตายแล้วครับ
ง่ายกว่าที่คิดแฮะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บจังเลย
เอ้ยเอ้ยคุณเป็นอะไรไหมอะ
เหนื่อย
ไม่ผมไม่เจ็บมั้งคุณคุณยิงผมอย่างเดียวเลย
เจ็บ ปล่อยทีอยู่เกินโอ้ยเจ็บ
เราทางออกอยู่ไหนครับเหมือนเราจะข้ามมันสำเร็จเลยนะเฮ้ย
ทางออกเหรอ
ประตูนี่
ลองลอง
นี่ไปครับเนี่ย
ลองลองกำแพงไหม
นี่เหรอ
นี่ไง
นี่
นี่
เฮ้ย
ในที่สุดก็ออกได้แล้ว
เย
อุ้ย เย่
้
โอ้ยโอเค
อ่าสู่อากาศบริสุทธิ์
งง
คุณไปกินข้าวที่ร้านอาหารนะดีกว่าคุณไหนๆก็ออกมาได้แล้วเดี๋ยวผมเลี้ยงเอาไหม
เลี้ยงเอาคุณ
ใช่ไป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 ร้านอาหารเนี่ย
เอาเอาเอาของฟรีกินหมดกูกินของฟรีกินหมด
ครับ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 นี่คุณครับมาเลยร้านนี้ผมก็เพิ่งมากินครั้งแรกเนี่ยแต่แบบอร่อยนะ
แล้วผมจะเข้าได้ไหมเนี่ยแล้วผมจะเข้าได้ไหมเนี่ย
โอ้คุณเขาวงกตแคบๆคุณยังเข้าได้ทุกคน
อื ม
คุณครับเจ้าของร้านอยู่ไหนอะ
ละ
ตัวอะไรวะเนี่ย
อ้าวคุณเหรอเอาแล้วคนเมื่อกี้ล่ะ
นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ คนไหนเหรอ
อ้าวคนเมื่อกี้ที่ผมมากินครั้งแรกอ่ะ
อ๋อฉันฝากร้านไว้กับเขาค่ะ
อ๋อเอาเหรอครับอันนี้เนี่ยคุณผมพาพวกคุณสองคนอยากกินอะไรสั่งเลยครับอาจจะมีตัวประหลาดประหลาดอยู่ใน
อืมอยาก
มีมี
ร้านนะแต่
มี
ครับ
อยาก
มีอะไรแนะนำบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเขารับมีคุกกี้ค่ะแนะนำ
กินหมูกระทะ หมูกระทะ
หมูกระทะไม่มีค่ะมีแต่คุกกี้
อ่านั้นเชิญพวกคุณกินเลยนะครับผมไปนะครับอันนี้ครับ
อยากกินชาบูครับ
อยากกินหมูกระทะ
ชาบู
อ๋อคุณบอกจะเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
มีงบหนึ่งร้อยครับผมเอาไปกินได้เลยครับ
โอ้โห
งั้นเจอกันครับทุกคน
อ่าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยซื้อได้บ้างครับ
ฝากสั่งด้วยขอขอรอข้างนอกเก็บเขา